เมนูงานนะครับวันนี้กะเพราเนื้อครับ อืมเอาไว้ตึงรีพีทครับถ้ารวนเลยก็ใจมันครับ นี่ครับ เนื้อครับครึ่งโลมันเลยก็ใจกับวัวเทียม ถูกไป เดี๋ยวมันร่ามก่อนนะครับวัวเทียมมันอ้อม อ่าได้แล้วนะครับก็ใส่เนื้อครับทีนี้ อืม สุดเบอร์ละเหมือนกันนะครับเมนูนี้ กะเพราเนื้อครับผม อืม โอมโอมเลยครับ อืม สุกแล้วครับ ปรุงรสครับทีนี้หยดน้ำเปล่าลงไปนิดครับ รสดีนะครับ น้ำตาลทรายครับ จนกระพิดหนึ่งครับแม็กกี้ครับ น้ำปลาครับ น้ำมันน้อยครับ อืม ปัดครับทีนี้ เดี๋ยวชิมนะครับรสชาติตุกปากเราก็โอเคเลย ซีอิ๊วดำนะครับแต่งที่ ปัดนะครับ อืมมันน่ากินนะครับพอได้ซีอิ๊วดำพอปรุงรสรสชาติลงตัวอะไรก็ได้ครับทีนี้ รีบรีครับ
เอาไปเดินถือของนวด
หายเป็ดๆนะครับโรย
หาย นะ เราเคยมา ที่ยาเรา เนี่ยพวกมาโยนเขาให้น่าจังเลย
อืม
ลงมาเยอะ มึงไหนว่าเจ็ดเดียวไอ้เจ้าหน้าเขาเสียเพื่อเดี๋ยวเรียกมาได้วะ
พร้อมกับได้ดีปีนึง ปิดแก๊สก่อนนะครับใช่ไปกับเรา
บายบายจ้ะบายบายบาย
อืม
โอ้ยครับแล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวไปกินกันแล้วครับผม สวัสดีครับ กินกันแล้วครับนี่ กินกลางแดดเลยครับวันนี้ แดดออกพอดี กระเพราเนื้อครับ เพื่อมีตอมมูมารานะครับในนี้ เกยเทียนครับ จิ้มจิ้ม อืม เอาเกยเทียนก่อน อืม กินผักกระเพรากับ ความเผ็ดไม่ต้องแรงเลยครับใช่ดีพีมันตำน้ำจุบเลย อืม สุดเบอร์ครับ อืม ทำตามมืดก้นเลยนะครับ อืม กินปลางกันรุ่นปลางนะครับไว้ตันก้นไหม อืม อ่ารุดเบิร์บ โอ้เจ้าเจ้า อืม ด้วยกับผัดกะเพราเนื้อ ผัดแบบโบราณโบราณครับ อืม อืมไม่ได้แล้วพูดลงๆเลยมาตอกนะครับมาตอกนี่พูดตอกกับไปเรียววิ่งก้นต้องกินในบ้านแล้วครับสู้ไม่ได้เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันลง อืมต่อต่อ อืม หยุดเบอร์ครับกะเพราเนื้อ เคยเคียงกันด้วย ผัดกะเพราบวกไก่เจียนบวกเต้าหู้ลงตัว อืม อืม ร่อยครับ อืม ปุ๊บเออ ยากคือพอดีครับกะเพรา ลงตัวเลยได้กินนึง ให้ยากครับ อืม อืม เป็ดพอดีครับ ก็จะลงตัวเลยคนอื่นร้อยไม่ร้อยไม่รู้ครับผมร้อย อืม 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 เบอร์ เป็ดได้เลยครับจารีพีจีกับเรานี่ อืม รีพีขึ้นไม่ค่อยเป็ดนะครับไม่เดี๋ยวอย่างรูปเรา อืม ไม่มีคำบรรยายครับ อร่อย อืม เหือตัว ขึ้น เคยเนื้อก็ไปตักมากินปลอมมันได้นะครับนะ อืม หลายเด้งอยากอยู่บริกับกระเป๋าครับ ว้า เออถูเลย คนตกๆนะครับมารุมทำอะไรกับเมนูง่ายเลยกับผัดกะเพรา ทุกเบอร์เหมือนกันไม่ได้ทอดไก่ดาวเลยวันนี้เสียดาย อืม
ร้านหม้อมาดูร้านหม้อมีการมาทำไรเนี่ย
ว้า
แม่ดูแม่ดู มาทำไรเนี่ย
อืม เหมือนกันเลยได้กับพูดจะ อร่อยเปกินนึง ว้าย เพื่อตัวเลยครับเป็ดกี่ว่าทุกยอดเลยครับเรา ดูครับว่าแกงครับอืม โอ้ยวะไงงานตามเราต้องเป็นครับ คุณตายเรื่องเป็ดมันต้องแรงเลย อืม อะไรเยอะเลย ทำมาเนื้อมาเด็กเออทำมาเนื้อมาแตกครับพอเด็กเออเปลือ อืม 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 เบอร์ จานที่ต้องครับ ต้องเติมด้วยนะครับวันนี้ร้อยกับผัดกะเพรา ต่อกันเลยครับ เป็ดไหนเองครับผัดกะเพรา อืม ปกติกินจานเดียวครับวันนี้ เมนูชอบกันกับปุ่มขุดชอบเลยว่าครับ ต้องเติมสองจาน อืม ว้า เป็ดมันกินเก่งเลยแต่ว่า รู้แบบเดียวตึงใจ อืม เบอร์ อืม อืม ติด ดีพี่มามากๆเลย เต็มเต็มครับ อืม อืม รุด อืม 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 ว่า มาปักนอกเลยแต่ว่ากุ้นๆกับอายัก อืม ฟินครับ รุดเบอร์เลย อืม ยิ้มกับที่นี่ จานครึ่ง จานเติบไปแต่ว่าครับจานเรือ อืม ผ่านไปแล้วนะครับอืมเมนู ครับเมนูกะเพราเนื้อครับ อิ่มเหมือนเดิม คนนี้กว้างเงี้ยครับอย่าลืมไปติดตามนะครับจองจังปับตัวกระวงกลมนะครับมีที่ละเป็นหลากหลายนะครับซึ่งเป็นจองของน้องเบาผมเองนะครับน้องเบาที่น่ารักคนนึงครับน้องสั้นเป็ดนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงงานวงกันนะร้านใหญ่อิมนะครับฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ผลงานเพลงนะครับ ผลิตผลงานออกมาเลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe นะครับไอจองของผมเองนะครับ ป.ปิง เอ็มซี แล้วก็ Facebook ป.ปิง เอ็มซี นะครับรับเมนูหน้าเป็นเมนูได้รอติดตามชมกับผม วันนี้ลาไปเพียงแต่นี้ครับผมสวัสดีครับ